สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาทำการทดสอบจะมาทำการรีวิวขายเครื่องเล่น DVD พกพายี่ห้อ AJ นะครับ นี่คือ AJ Portable DVD Player PCD-11D นะครับตัวนี้เป็นหน้าจอ 11 นิ้วนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้มีรีโมทมานะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวให้ดูรีโมทนะครับ นี่ครับมีรีโมทด้วยนะครับคุณผู้ชมจะต้องไปใส่ถ่านเอาเองนะครับรีโมทนะครับมีรีโมทนะครับ มาดูช่องต่อทางด้านข้างนะครับก็จะเป็นช่องเสียบหูฟังนะครับอันนี้ AV in out นะครับ มี in แล้วก็มี out out สีเหลืองๆนะครับแล้วก็ in ก็เป็นสีเนี่ยครับนำสัญญาณจากภายนอกเข้าได้แล้วก็นำสัญญาณออกสู่จอทีวีใหญ่ได้นะครับคุณผู้ชมครับ ทางด้านนี้มีอะไรบ้างครับทางด้านนี้ก็เป็นช่องเสียบเสาอากาศอนาล็อกทีวีในสมัยก่อนนะครับ แล้วก็เสียบ USB ได้ด้วยนะครับเสียบ Memory Card ได้ด้วยนะครับเป็น MMC แล้วก็ SD card ปุ่มนี้เป็นปุ่ม on ปุ่ม off นะครับผมเสียบปลั๊กไว้อยู่นะครับเสียบชาร์จไว้ ก็กด on นะครับก็กดเลื่อนไปข้างหลังแบบนี้นะครับเลื่อนไปแบบนี้ปุ๊บนี่ครับหลังจาก on แล้วนะครับ เราก็มาเปิดหน้าจอขึ้นมาแบบนี้นะครับเดี๋ยว เปิดหน้าจอขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่ครับ หน้าจอ 11 นิ้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ AJ PCD 11D หน้าจอขนาด 11 นิ้วนะครับคุณผู้ชมครับก็อ่านแผ่น VCD DVD แล้วก็ MP3 ได้นะครับผมจะลองแผ่น VCD ก่อนนะครับ วิดีโอ CD นั่นเองนะครับมากดลงไปให้สนิทนะครับมันก็จะขึ้นสถานะกำลังอ่านแผ่นนะครับตอนนี้ เราจะมาทำการทดสอบกันครับคุณผู้ชมครับอ่านแผ่นดีเยี่ยมทีเดียวนะครับตัวนี้อ่านแผ่นก๊อปตามตลาดนัดได้ด้วยครับนี่ครับ อ่านแผ่นดีนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ VCD นะครับ ปุ่ม stop ก็อยู่ตรงนี้stop นะครับ stop แล้วก็กด Open ตรงนี้เพื่อที่จะเอาแผ่นออกนะครับกดลงไปได้เลยครับ ปึ๊บนี่มันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็เอาแผ่นออกมา อันนี้เป็นแผ่น VCD นะครับมาลองแผ่น DVD กันนะครับทีนี้ แผ่น DVD นะครับตัวนี้ แล้วก็กดลงไปเรื่อยๆนะครับปึ๊บนี่ครับ เมื่อกดลงไปแล้วหน้าจอจะขึ้นว่าสถานะกำลังอ่านแผ่นนะครับก็ให้เรา รอสักครู่นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ Sisaket Channel ครับทำการรีวิว เครื่องเล่น DVD พกพานะครับหรือว่า Portable DVD Player นั่นเองนะครับเป็น AJ PCD 11D นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเป็น หนังตัวอย่างนะครับจากแผ่น DVD นะครับอ่านแผ่นดีเยี่ยมมากครับคุณผู้ชมครับ ภาพคมชัดสวยเสียงดีนะครับตัวนี้ <coughs> ขออภัยครับมีแบตเตอรี่ในตัวด้วยนะครับ แต่ผมก็ชาร์จเต็มแล้วผมเก็บไว้หลายวันนะครับคุณผู้ชมครับไม่ทราบว่ามันเก็บแบตดีอยู่หรือไม่ เดี๋ยวผมจะถอดออกนะครับ ผมจะถอดแบตตรงนี้ให้ดูนะครับ ถ้ากรณีที่ แบตมันยังเก็บไฟดีเราชาร์จไว้หลายวันมันก็อาจจะมีแบตนะครับ แต่ผมชาร์จไว้นานแล้ว เดี๋ยวผมจะลองถอดออกดูนะครับ ว่ามันจะยังเล่นอยู่ไหมนะครับ ปึ๊บนี่ถอดแล้วนะครับ ก็ยังเล่นอยู่ก็แสดงว่าเก็บแบตดีอยู่นะครับ คุณผู้ชมครับนี่ครับ อันนี้คือตัว เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จแบตของเจ้าตัวนี้มีแบตในตัวนะครับ ผมถอดแบตออกแล้วนะครับขอไปผมถอดที่ชาร์จแบตออกแต่มันก็ยังเล่นได้อยู่นะครับนี่ครับ ไม่มีแล้วเนี่ยเอาเดี๋ยวผมจะเสียบเข้าเหมือนเดิมนะครับ เสียบเพื่อให้มันชาร์จแบตเตอรี่ไว้นะครับ นี่สัญลักษณ์ชาร์จก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ขึ้นไฟสีนี้ไว้อยู่นะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ผมขาย 1,800 บาทนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทาง Shopee นะครับที่สั่งเข้ามาเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะทำการส่งให้ลูกค้านะครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณลูกค้านะครับทาง Shopee แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวขายสินค้าจาก YouTube ช่อง Sisaket Channel นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ